หลังจากที่ผมได้ทำการตอนกิ่งพริกนะครับ จนประสบความสำเร็จ รากของพริกออกมาเยอะมากเลยครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอวิธีการตอนนะครับ ตอนอย่างไรรากถึงจะออกเยอะนะครับ ตอนอย่างไรกิ่งตอน ของเราถึงจะไม่เน่านะครับผม ขั้นตอนแรกนะก็คือการเตรียม ขุยมะพร้าวที่ใช้ในการตอนกิ่งนะครับ นำสารเร่งรากนะครับ5 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรนะครับ แล้วก็เอาขุยมะพร้าวลงไปแช่นะครับ1 ชั่วโมง แล้วค่อยนำมาบรรจุใส่ในถุงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้ในการ ตอนกิ่งได้เลยครับผม สำหรับวิธีการตอนกิ่งนะครับ ผมจะใช้มีด เฉือนบริเวณใต้ตาของกิ่งพริกนะครับ เฉียงเข้าไปนะครับ ให้ยาวประมาณ3 เซนติเมตรนะครับผมถ้ายาวเกินไปนะครับ กิ่งพริกของเราจะหักได้นะครับ ใช้ไม้ชิ้นเล็กๆนะครับ เช่นไม้จิ้มฟัน ครับแหย่เข้าไปนะครับ เพื่อไม่ให้เนื้อเยื่อของเขานะครับ ติดกันครับ หลังจากนั้นก็ทำการตอนกิ่งพริกได้ตามปกติเลยนะครับ เอาขุยมะพร้าวนะครับ หุ้มเข้าไปแล้วก็มัดให้แน่นสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ